Bought a spaceship, now I'm a space cadet. Big white mansion in my habitat. Aim a lot of sticks like a laser tag.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หรือเป็นวันคริสต์มาสของที่นี่ ซึ่งถ้าเป็นที่เมืองไทยก็คงจะฉลองกันวันที่ ยี่สิบห้า แต่ว่าวันนี้เราฉลองกันวันที่ ยี่สิบสี่ ปกติตามธรรมเนียมของคนเดนมาร์ก วันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยเราจะทานเป็ดทานหมูกรอบกัน แต่ว่าเราเป็นคนไทยนะคะ เราก็ง่ายๆของเรา เราอยากกินหมูกระทะค่ะวันนี้เราก็ฉลองด้วยหมูกระทะ กินกันสองคนตายาย ก็วันคริสต์มาสก็คร่าวๆก็ถ้าเป็นของของคนเดนมาร์กก็คือ กินพอหลังจากกินเสร็จก็จะมีการเต้นรำร้องเพลงรอบต้นคริสต์มาสแล้วก็จะมีการแกะของขวัญกันที่เนี่ยเวลาเขาเรียงแถวร้องเพลงหรือเต้นรอบต้นคริสต์มาสเนี่ยเขาจะเรียงจากอายุมากจนถึงอายุน้อยนะคะแล้วก็จะร้องกันแล้วก็จะเต้นรอบต้นคริสต์มาสแต่ที่บ้านเนี่ยเรามีกันสองคนเราก็ไม่ได้ทำธรรมเนียมนั้นนะคะ แต่ว่าเราก็จะทานกันนิดหน่อยเป็นตามธรรมเนียม เดี๋ยว
ก็กินแบบสไตล์ไทย
เรา ใช
ก็เป็นหมูก่ระทะ <laughs> ปิ้งย่างอะไรก็ว่ากันไปครับ
<laughs> ง่ายๆ
โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะกินฉลองคริสต์มาสกัน ปีนี้สองคน
ทุกปีก็สองคนมาหลายหลายปีค่ะ
สองคนทุกปีครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปแกะของขวัญกัน โอเค
เดี๋ยวเจอกันค่ะ หลังจากทานอาหารอิ่มแล้ว
ครับผม
วันนี้ก็ง่ายๆนะคะ ตามสไตล์เราก็จะมีแค่หมูหมักที่เราหมักไว้เมื่อเช้า มีกุ้ง มีลูกชิ้นปลา มีหือกล้วย แล้วก็มีเบคอน ผักเราก็เท่าที่หาได้ ข้าวโพดอ่อน ต้นหอม ผักบุ้ง ขึ้นช่าย แล้วก็โหระพา วันนี้ของเราน้อย ปกติเราจะมีอาหารทะเลเยอะกว่านี้ แต่พอดีเมื่อวานเราสองคนทำงานนะคะ ไม่มีเวลา ก็เอาง่ายๆที่หาได้ วันนี้จะเป็นวันที่ฉลองกันในครอบครัวเลย ก็จะมีเฉพาะครอบครัว แต่พรุ่งนี้ค่ะ เราก็จะไปอาจจะไปฉลองกันตามบ้านเพื่อน บ้านคนรู้จัก เดี๋ยวเราจะทานข้าวกัน
A few moments later.
ตอนนี้เราก็เริ่มอิ่มกันแล้วนะคะ อิ่มยังคะที่รัก
อิ่มแล้ว ลูกชิ้นลูกสุดท้าย
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงก็คือ ทุกอย่าง เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ เคลียร์ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปแกะของขวัญกัน ก็จะเป็นเล็กๆน้อยๆ เป็นธรรมเนียม มีมีให้แกะนิดนึง เดี๋ยว
มีกันสองคนก็ ซื้อแลกกันเองครับ
<laughs> เดี๋ยวจะน้อยใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไม่มีอะไรให้แกะเนาะบ้านอื่นเขามีกันเราก็เออมีนิดนึงอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้ว
ตามธรรมเนียมนิดหน่อย
เราคนไทยนะคะ ส่วนใหญ่เราจะเน้นเป็นปีใหม่มากกว่า
เป็นของขวัญเล็กๆน้อย
เล็กๆน้อยๆเหมือนกับของขวัญที่ เราใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรามีของขวัญอะไรกัน
ๆโอเค เดี๋ยวเราไปแกะของขวัญกันครับตามไปดูการแกะของขวัญของพวกเรากัน
ไปค่ะ
โอเคนะครับ
แล้วแล้วเราก็ถึงเวลาที่ทุกทุกทุกคนรอคอยนะคะ ทุกๆบ้านจะรอคอยเวลานี้เลยค่ะ โดยเฉพาะเด็กๆ
นี่เราจะมาแกะของขวัญกัน ผัดกันซื้อ แลกกันซื้อ
อันนี้อันนี้จะซื้อให้โก้
อันนี้โก้ซื้อให้เจน แต่อันนี้เป็นของ
อันนี้เป็นของของจากเจ้านายให้มา
ของเจ้านายให้มานะครับ
อันนี้เดี๋ยวเราให้เขาก่อน อ่ะ อ่ะก็แกะก่อน ก็ให้เจนไหนก่อน
อันนี้
หมูหมู
อันนี้นี่
หมู
เป็นเป็นช็อกโกแลต ไม่ใช่ไหม
เป็นเป็นมาจิแพน
เป็นถั่ว
มาจิแพนคือถั่วอัลมอนด์ที่เขาเอาไปบดแล้วก็เอาไปกวนใส่น้ำตาล ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมาเอามาทำขนมเค้ก
นี่ครับ
แต่ตัวช่วงเนี้ยมันจะมีช่วงเป็นเป็นอะไรที่ จะมีช่วงคริสต์มาสนะคะ มาจิแพนที่เป็นรูปหมูเนี่ย
โอเคนี่ให้เจน
ขอบคุณนะคะ อันนี้จะให้โก้ ลองดูได้มีอะไรในนี้
อันนี้แกะเลยครับแกะเลย <laughs> เป็นกางเกงในครับ นี่ได้กางเกงใน ผู้ชาย โอเค
ให้อะไรอ่ะของตัวเองอีกอย่างหนึ่งแกะก่อน
อ่ะอันนี้เป็น อันนี้เป็น
ก็ให้เจน
อันนี้ โก้ให้เจน
<laughs> เดี๋ยวนี้มีอะไรในนี้
อันนี้เจนให้โก้
โอ้ต้มหมูค่ะ ขอช้อน
เอาออกมาดิเอาออกมา
วะ นั่นแน่ ต้มหมูต้มหมู ขอบคุณนะคะ เราก็มีลิปสติกด้วย สีอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถูกถูกถูกสีไหม
แกะไงอ่ะ
แกะเลยค่ะที่รัก
อ๋อ
อ่า ใช้เลยได้ปะคะ
<laughs> อันนี้เป็น hair volume ครับ แก้ผมร่วงนี่หัว ร่วงหมดแล้วครับ
เป็นของใช้ในชีวิตประจำวัน
เนี่ยครับ
เราไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรให้
แพง
แพงให้กัน โอ้แต่ต้มหูคุณนี่แพงอยู่นะ แปดร้อย
โทริบันโทริบัน
อ๋อขอบคุณนะคะ
อันนี้ เจ้านาย ให้
ของขวัญของขวัญ
ของขวัญคริสต์มาสมาคนละใบครับ ครับ
ถ้าถ้าเราไม่เอาไปซื้อถ้วยชามเราก็จะได้เป็นน้ำหอม
ห้างมากระเซ็งนะครับ
ต้องต้องรอห้างเปิด
สองคนคนละใบ ก็เดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันหลังปีใหม่ ตอนนี้เขาปิดกันอยู่
ก็
โอเค
ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุข
ในวันคริสต์มาสนะครับ
ในวันคริสต์มาสแล้วก็
วันและวันปีใหม่ด้วย
ด้วยกันนะคะ ขอให้ข้ามสิ่งเก่าๆทิ้งเอาไว้ ตรงปีนี้นะคะ แล้วเราก็ไปเริ่มสิ่งใหม่ๆที่ดีด้วยกันในปีหน้า
ยังไงกดฝากฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้
พวกเราด้วยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ Merry Christmas and Happy New Year ครับ